ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่การไม่แนะนำหนังอีกครั้งของช่องเรานะครับและในคราวนี้ผมกลับมาพร้อมกับหนังฝรั่งหรือหนังต่างประเทศนั่นแหละที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยดูมาแล้วหรือยังไม่เคยดูก็ไม่รู้นะกับสิบหนังมะเขือเน่าที่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าแต่หนังบางเรื่องก็อาจจะไม่ห่วยอย่างที่คุณคิดนะฮะลองดูให้ครบทุกเรื่องก่อนและแน่นอนว่ามี part สองนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งที่ไว้ได้ล่ะฝากเป็นกำลังใจนะฮะถ้าว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะฮะเอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป let's go BALLISTIC X versus Sever ฟ้ามหาประลัยปี สองพันสอง กำกับโดยวิชเกาไซนันอ่านผิดยังไงขออภัยหนังจะสุดเวลาชีวิตคุณไป หนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีหนังที่ทุนสร้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำรายได้ไปทั้งหมด ยี่สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐขาดทุนนะหนึ่งในหนังที่แย่ข้ามยุคข้ามสมัยและเป็นหนึ่งในหนังไม่กี่เรื่องที่นักวิจารณ์ในต่างพากันเทศูนย์คะแนนได้แบบยับๆเลยและขนานนามให้หนังเรื่องนี้คือหนึ่งในหนังที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาใครดูแล้วชอบก็บอกได้แล้วกันในเกมแห่งความตายของอาชญากรรมระดับโลกนี่คือความเกี่ยวข้องของบุคคลนิรนามที่ได้ก่อสงครามทำลายความมั่นคงของประเทศเครื่องมืออัจฉริยะแบบใหม่ที่ใช้ลอบสังหารเป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวางเมื่อเป็นดังนี้การต่อสู้เพื่อแย่งชิงจึงเกิดขึ้นและผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในภารกิจนี้มีเพียงแค่สองคนคือสายลับที่รู้จักกันในชื่อรหัสว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนอีกหนึ่งคนคือยอด เอฟ บี ไอ เจอร์มี่อัจฉริยะและเด็ดขาดเขากลับมาปฏิบัติภารกิจที่ถือว่าท้าทายที่สุดเท่าที่เคยผ่านมาส่วนใครที่ไม่เคยผ่านเรื่องนี้จะผ่านไปเลยก็ได้หรือถ้าอยากแวะดูก็ตามสะดวกได้เลยฮะ
Do you want to play?
Fear dot com สยอง ดอทคอม ปี สองพันสอง หนึ่งในหนังสยองขวัญที่นักวิจารณ์บอกว่าเอาเวลาไปดูโฆษณาต่อต้านบุหรี่ยังจะได้เจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าในหนังเรื่องนี้อีกฮะซึ่งหนังเรื่องนี้ก็กำกับโดยวิลเลียมมาโลนและหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป หนึ่งร้อยหนึ่ง นาทีและหนังใช้ทุนสร้างอยู่ที่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำรายได้ไปทั้งหมด สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อสี่ศพถูกพบในโรงงานเก็บสารกัมมันตภาพรังสีของเมืองนิวยอร์กนักสืบหนุ่มเลือดร้อนไมค์เรลลี่และนักวิจัยเทอร์รี่ฮิวสตันจากสถาบันวิจัยเพื่อสุขภาพต่างไม่สามารถที่จะค้นหาสาเหตุเบื้องหลังการตายปริศนานี้ได้มีเพียงปริศนาเดียวที่เหยื่อทุกคนประสบร่วมกันคือทุกคนตายหลังจากเข้าไปในเว็บไซต์ fear dot com ในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงพอดีอะไรกันแน่คือปริศนาแห่งความตายจากความอยากรู้อยากเห็นและปลายทางความเจ็บปวดที่พวกเขาไม่เคยฝันถึงใครเคยดูแล้วฝากรีวิวเช่นเคยส่วนใครยังไม่เคยดูก็พิจารณาเองแล้วกันนะฮะ Left Behind อุบัติการสวรรค์สั่ง ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งในหนังของป๋าเคสที่คนบอกว่ามันห่วยที่สุด ในบรรดาหนังเป็นร้อยๆเรื่องที่แกเล่นมานะ จนนักวิจารณ์เนี่ยก็ต่างนิยามว่ามันคือ Snake on the Plane เวอร์ชันพระเจ้า ใช่ฮะ เวอร์ชันพระเจ้าคือศาสนาเลยอะซึ่งตัวหนังนะฮะกำกับโดยวิกอาร์มสตรองเป็นญาติอะไรกับนิวปะเนี่ย โดยหนังนะฮะจะสูบเวลาชีวิตคุณไป หนึ่งร้อยสิบ นาที และหนังจะถูกสร้างอยู่ที่ สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำรายได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่ขาดทุนนะเรื่องนี้ เมื่อจู่ๆผู้คนนับล้านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตามเหตุการณ์ที่หลายคนเชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิลได้ทำนายเอาไว้แล้วทำให้เรย์ฟอร์ดสตีลนักบินที่ผู้ช่วยคนขับของเขาหายตัวไป เรย์ฟอร์ดต้องหาวิธีรับมือ ไม่ให้ผู้โดยสารที่เหลืออยู่ ตื่นตระหนกไปมากกว่านี้ โดยมีนักข่าวหนุ่มบัควิลเลียมส์มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักบินจำเป็น ช่วยให้เขารักษาชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันเรย์ฟอร์ดก็ต้องหาวิธีติดต่อโคลอีลูกสาวของเขาโดยไม่รู้เลยว่าเธอเองก็กำลังออกตามหาแม่และน้องชายที่หายตัวไปท่ามกลางความโกลาหลของผู้คนที่กำลังหวาดกลัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปใครอยากรู้ไปดูต่อกันเองแล้วกันฮะส่วนใครไม่อยากเสียเวลาข้ามไปเลย
What the hell was that? You know you make me wanna.
A Thousand Words ปาฏิหาริย์ หนึ่งพัน คำ กำราบคนขี้จุ ปี สองพันสิบสอง หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดูชิวๆนะฮะ ไม่จัดว่าแย่ ไม่จัดว่าห่วยมาก แต่นักวิจารณ์เขาไม่ชอบกันนะ ไม่รู้ว่าทำไม ซึ่งหนังเรื่องนี้กำกับโดยไบรอัน โรบินส์ และหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป เก้าสิบเอ็ด นาที ตัวหนังจะถูกสร้างอยู่ที่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐขาดทุนเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง แจ็คแมคคอล ชายหนุ่มนายหน้า ในวงการวรรณกรรม ที่ไม่เคยแยแสว่าสิ่งที่เขาพูดออกมานั้น จะทำให้ใครเดือดร้อน เขาเป็นคนพูดก่อนคิด หรือบางทีก็ไม่คิดเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ปากของเขาพาซวย เมื่อพ่อหนุ่มต้องคำสาปของปรมาจารย์กูรู ให้สามารถพูดได้อีกเพียงแค่ หนึ่งพัน คำในชีวิตเท่านั้น เขาได้เรียนรู้ว่าเขาเหลือคำพูดสุดท้ายก่อนตาย ได้อีกไม่เกิน หนึ่งพัน คำ จากบุรุษที่ใช้คำพูดเพื่อเอาดีเข้าตัว ใช้ความเห็นแก่ตัวทุกวิถีทาง ก็กลายเป็นคนที่ใส่ใจคำพูดมากขึ้น เมื่อแจ็คเหลือคำพูดสุดท้ายก่อนที่จะตาย ได้อีกไม่เกิน หนึ่งพันคำ
Minty triple shot latte. Iced latte. Extra milk?
A thousand words.
Half Past Dead ทุบนรก คุกมหาประลัย ปี สองพันสอง กำกับโดยดอนไมเคิลพอล และหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป เก้าสิบแปด นาที ตัวหนังจะถูกสร้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขาดทุน หนึ่งในหนังห่วยที่มันดันมีภาคต่อฮะ ไปหาดูกันเองแล้วกัน หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในคุกไฮเทคเพื่อค้นหาข้อมูลเพื่อช่วยดำเนินคดีกับผู้ที่ฆ่าภรรยาของเขา ในขณะนั้นเขาสะดุดเข้ากับแผนการที่เกี่ยวข้องกับนักโทษประหารและทองคำมูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีแต่เพียงเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ซาชาเท่านั้นที่จะหยุดยั้งอาชญากรได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
Half Past Dead.
Truth or dare?
Dare.
See that blind kid over there?
I dare you to
blow out his candles before he gets a chance to.
Movie สี่สิบสาม Movie สี่สิบสาม มหากามปวด เอ็กซ์ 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 ปี สองพันสิบสาม เรื่องนี้ไม่ต้องสืบฮะ ช่องไหนเพจไหนเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่ามันห่วย โดยหนังเรื่องนี้นะฮะมีผู้กำกับมากถึง สิบห้า คน แต่มี head หลักอยู่แค่คนเดียวนะฮะก็คือปีเตอร์ฟาเรลลี่ โดยหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไปนะฮะ เก้าสิบสี่ นาที ตัวหนังจะถูกสร้างอยู่ที่ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด สามสิบสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถึงจะทำกำไรนะฮะ แต่หนังเนี่ยก็ได้รางวัลยอดแย่จาก Golden Raspberry Award ไปครอง คือทำเงินแต่ก็ยังห่วยอยู่ดีแหละ Movie สี่สิบสาม นะครับผมเป็นหนังตลกสัญชาติอเมริกัน ที่รวมเรื่องราว สิบสี่ เรื่องจาก สิบสี่ ผู้กำกับ มายำรวมกันเป็นหนังเรื่องเดียว และหนังเรื่องนี้นะครับผมใช้เวลาเกือบทศวรรษในการสร้าง เนื่องจากเอาไปเสนอแล้วก็ไม่มีใครเอาฮะ คือแทบจะทุกสตูดิโอนี่เขาปฏิเสธหมดเลย แต่เมื่อหนังได้ฉายแล้วนะครับผมหลายเสียงก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะว่า นี่คือหนึ่งในหนังที่เหี้ยที่สุดที่กูเคยดูมาเลย มันคือหนังที่ยอดแย่ที่สุดตลอดกาลซึ่งใครดูแล้วชอบก็บอกได้ละกัน ส่วนใครไม่เคยดูนี่ก็พิจารณาเองละกันนะฮะ
Sucked off that hobo for magic beans.
He was a wizard. This is fucked up.
They used the signal to kill your brother. I want to use it to steal their money.
The Last Days of American Crime ปล้นสั่งลา ปี สองพันยี่สิบ กำกับโดยโอลิเวียเมกาตัน และหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นาที แวะมาที่หนัง Netflix กันบ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีให้ดูอยู่ไหมนะ กับหนึ่งใน สิบ หนังห่วยประจำปี สองพันยี่สิบ จากโมโจ เมื่ออเมริกาเกิดเหตุอาชญากรรม พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลสหรัฐจึงต้องหาทางออก พวกเขาได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า เอ พี ไอ ซึ่งสามารถปล่อยคลื่นออกมา สกัดกั้นจุดประสานประสาทไม่ให้พวกอาชญากรก่อเหตุได้ ต่อมาเควิน ลูกชายมาเฟียชื่อดัง ได้ไปชักชวนเกรแฮม ให้มาร่วมมือกันปล้น เงินจำนวน สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันจะเป็นการปล้นครั้งสุดท้ายในหน้าประวัติศาสตร์ของอเมริกา ก่อนที่รัฐบาลจะเปิดใช้ เอ พี ไอ เพื่อหยุดยั้งเหล่าอาชญากร ไม่ให้ก่อเหตุผิดกฎหมายได้อีกต่อไป ทั้งคู่มีเซลบี้แฮกเกอร์สาวมือฉมัง คอยเสริมทัพในการปล้นครั้งนี้ ไม่มีอะไรจะมาขัดขวางพวกเขาอีกต่อไป คนหนึ่งปล้นเพื่อตำนาน และอีกคนหนึ่งปล้นเพื่อแก้แค้น บทสรุปของการปล้นในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ใครมีเวลาก็ไปลองดูกันเองแล้วกันนะฮะ Flatliners ขอตายวูบเดียว เวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งในหนังเก่าที่เอามาปัดฝุ่นใหม่แล้วใครก็บอกว่าไม่ชอบกันทั้งนั้นนะเวอร์ชันเก่าก็ไม่ชอบ เวอร์ชันใหม่ก็ไม่ชอบ กำกับโดยนิวอาร์เดนโนโอเปลฟและหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป หนึ่งร้อยสิบ นาที และหนังจะสร้างอยู่ที่ สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำรายได้ไปทั้งหมด สี่สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรนะเนี่ย หนังภาคนี้นะครับผมเป็นกึ่งเวอร์ชัน reboot จากหนังในชื่อเดียวกันเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กับคำถามที่ว่าตายแล้วไปไหน เมื่อนักศึกษาแพทย์กลุ่มหนึ่ง พยายามศึกษาชีวิตหลังความตาย ด้วยการทำให้หัวใจหยุดเต้น ชั่วคราว โดยไม่รู้ว่าการทดลองครั้งนี้มีผลข้างเคียงที่น่าสะพรึงกลัว ความดำมืดบางอย่างกำลังเริ่มออกมาไล่ล่าพวกเขา ใครเคยดูทั้งสองเวอร์ชันฝากรีวิวหน่อยละกัน ว่าชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ส่วนใครไม่ชอบเลย จะบ่นเฉยๆก็ได้นะฮะ
Get her out.
Dark Crimes วิปริตจิตฆาตกร ปี สองพันสิบหก นี่คือหนังที่เสียงหนึ่งบอกว่าน่าเบื่อนะฮะ แต่อีกเสียงก็บอกว่าเฮ้ย หนังดีนะเนี่ย ซึ่งจะห่วยหรือดีก็ไปดูกันดูเองแล้วกันนะฮะ กำกับโดยอเล็กซานดรอส อารานัส โดยหนังจะสูญเวลาชีวิตคุณไป เก้าสิบสอง นาที ตัวหนังจะได้สร้างอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านยูโร และทำรายได้ไปทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐฮะ เรียกได้ว่านี่คือเศษเสี้ยวของต้นทุน หรือจะเรียกว่าเศษฝุ่นเลยก็ได้ฮะ โดยตัวหนังน่าจะเป็นเรื่องราวของทาเด็กที่เป็นนักสืบที่รับหน้าที่สืบสวนคดีฆาตกรรม นักธุรกิจคนหนึ่ง แต่ที่เขาและคนอื่นๆ ต้องประหลาดใจมากก็คือ เรื่องราวมันเหมือนกับเรื่องในนิยายฆาตกรรมของนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อคอสโล ทั้งๆที่คดีนี้น่าจะเปิดและปิดได้ง่ายๆ เหมือนคดีทั่วๆไป ทาเด็กดูเหมือนจะสืบพบเรื่องในมุมมืดของคดีนี้ขึ้นมา นั่นเป็นเหมือนชนวนที่ทำให้ทาเด็กดำดิ่งสู่โลกที่มืดบอดทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลซึ่งนี่คือหนึ่งในหนังห่วยนะครับผมที่หลายคนบอกว่ามันไม่ได้ห่วย แล้วก็ไม่ควรจะได้ศูนย์คะแนนจากไอเว็บมะเขือเน่านี่เลย ซึ่งถ้าคุณมีเวลาไปดูมาแล้วนี่ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง ชอบไหมดีไหมเด้อ
We're attempting to I D this figure, Gregor Borovsky. Most dangerous man I've ever met. We need to take him down.
สแตรตัน หน่วยจลาชน ท้าชนทมิฬ ปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องนี้ไม่ขอเกริ่นอะไรละกันนะฮะ เอาเป็นว่ากำกับโดยไซมอนเวส และหนังจะสูบเวลาชีวิตคุณไป เก้าสิบห้า นาที ตัวหนังจะสร้างอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรายได้ไม่ทราบฮะใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยละกัน โดยตัวหนังนะครับผมจะว่าด้วยเรื่องราวของภารกิจหยุดยั้งอาวุธชีวภาพกับการตามล่าเหล่าผู้ก่อการร้ายของหน่วย เอส บี เอส หรือกองกำลังพิเศษทางเรือ Special Boat Service ที่นำโดยเจ้าหน้าที่สแตรตันภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กรุงลอนดอนจะถูกเผาจนวอด ใครดูแล้วชอบก็บอกด้วยละกัน ส่วนใครไม่ชอบก็ฝากรีวิวกันตรงๆไปเลย จบกันไปกับผมกับ สิบ หนังมะเขือเน่าที่เราไม่แนะนำให้คุณไปหาดูนะ แต่ถ้ามีเวลาว่างก็ไปลองดูได้แหละ ส่วนใครที่เคยดูเรื่องไหนแล้วก็อย่าลืมรีวิวด้วยละกันนะครับ และแน่นอนกับผมว่าคลิปนี้มี part สองแน่นอน เดี๋ยวเราไปต่ออีก สิบ หนังที่ผมคัดเอาไปแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งทิ้งไว้ และถ้าว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย ไม่ว่าคุณจะชอบหนังห่วยหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วหนังห่วยบางเรื่องมันก็แอบช่วยวงการหนังเราในบางทีนะฮะย้ำว่าบางเรื่องเพราะส่วนใหญ่ทำลายวงการหมดเลย และสำหรับตอนนี้ครับผมดีเจกราฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี See you again ครับ bye เอาโทรมา